สวัสดีค่ะชาวธาตุลมทุกท่านนะคะ คลิปนี้เป็นดวงความรักของคนโสดในช่วงปักหลังนะคะของเดือนพฤษภาคมปี 2567 นี้นะคะ เรามาดูกันเลยนะว่าความรักของธาตุลมคนโสดเป็นอย่างไรนะคะธาตุลมได้แก่ราศีเมถุน ราศีตุล ราศีกุมนะคะ จะรวมอยู่ในธาตุดินนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ ธาตุดินขอเช็คพลังงาน โดยรวมของคุณก่อน คุณมีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางนะ เดินทางไกลไปทำงานไปต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยได้นะคะเนาะ โอ้ พลังงานของความรักขึ้นมาเหมือนจะได้เจอเนื้อคู่นะคนโสด สิ่งที่คุณเคยติด เคยบล็อกตัวเองเอาไว้อะเหมือนคุณติดอยู่กับอะไรอะคุณกำลังจะปลดปล่อยตัวเอง คุณกำลังจะ move on ได้นะคะ บางคนอะนะ ยึดติดอยู่กับอะไรบางอย่างนะคะ คนรักเก่า สถานการณ์เดิมๆในอดีตความกลัวต่างๆนะคะ ที่ทำให้แบบล็อกคุณไว้อยู่ตรงนี้นะ คุณกำลังจะผ่านพ้นมันไปได้นะคะ ด้วยพลังงานของ Nine of Swords นะ เป็นพลังงานที่ คุณจะ เดินหน้ากับตัวเองได้แล้วนะคะ พลังงานแห่งความกล้าหาญความเข้มแข็งของคุณนะ ความฮึกเหิมในใจคุณมันเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็เป็นในเรื่องของความรักด้วยนะ บางคนเนี่ย ในเรื่องของความรักพูดไปแล้วเนาะในเรื่องของความรักก็ไม่กล้าที่จะมีความรัก ไม่กล้าที่จะ ปลดปล่อยตัวเองให้ตัวเองได้เจอกับความรักก็มีโอกาสนะคะ ที่คุณจะกล้าแล้วนะคะ ในตอนนี้เนาะ ปลดล็อกตัวเองนะในเรื่องของงาน ในเรื่องของการใช้ชีวิตนะคะ บางคนน่ะอยากทำงาน ต่างประเทศหรืออยากเดินทางไปที่ไหนสักที่หนึ่งหรือสิ่งที่คุณอยากจะทำอ่ะ คุณไม่กล้าที่จะทำคุณติดอยู่ในคอมฟอร์ทโซนหรือว่าคุณมีความกลัวไม่กล้าแต่ในตอนนี้คุณกล้าแล้วนะคะ คุณมีความเข้มแข็งนะไพ่ The Chariot เป็นพลังงานของผู้นำพลังงานของนักรบความกล้าหาญนะคะ คุณไม่กลัวอะไรอีกแล้วนะคะ ในเวลานี้ไม่ว่าจะเป็นพลังงานของความรักหรือการใช้ชีวิตของคุณน่ะ เหมือนคุณกำลังจะก้าวไปข้างหน้าได้เจอกับสิ่งใหม่ๆด้วยนะ เป็นการก้าวไปที่ เป็นการตัดสินใจที่ดีและถูกต้องกับตัวคุณนะคะนะ มาดูในเรื่องของความรักนะคะ ความรักธาตุลม2เหรียญนะคะ Emperor 7ถ้วย ความรักจะมีใครเข้ามาไหม คนที่ห่างหายจากคุณไปมีเกณฑ์ได้กลับเข้ามาในชีวิตของคุณด้วยนะคะนะ ก็คือในช่วงนี้คุณดูดีคุณมีเสน่ห์คุณดึงดูดความรักดีๆเข้ามาด้วยจะมีคนเข้ามาให้คุณเลือกมากมายนะคะคนโสดรวมถึงคนเก่าๆด้วยนะที่อยากจะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะในตอนนี้ชาวธาตุลมโฟกัสในเรื่องของการงานความมั่นคงการเติบโตในชีวิตของตัวเองมากๆเลยนะ คุณมีไอเดียคุณมีการคิดการวางแผนที่อยากจะทำอะไรมากมายในเรื่องของความรักนะคะนกว่าคุณมีพลังงานของคนเก่าๆเข้ามา ในพลังงานของคุณนะThe Sun เขาจะกลับมาในวันที่ ธาตุลมเริ่มต้นใหม่กับตัวเองได้แล้วอะเหมือนคุณมีความสุขกับชีวิตของตัวเองได้แล้วแล้วคนคนนี้ก็กลับเข้ามานะคะอยากจะกลับมาเริ่มต้นใหม่กับคุณอะไรอย่างนั้นนะเนี่ยอยากกลับมาแก้ไขนะคะ ทำความสัมพันธ์นี้ใหม่ให้มันดีกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ยเขายังอยากที่จะ ได้หัวใจคุณมาครอบครองอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะคะนกบอกเลยว่าในช่วงนี้คนโสดธาตุลมมีเสน่ห์ทั้งคนเก่าแล้วก็ดึงดูดคนใหม่ๆเข้ามามากมายนะคะอย่างที่บอกว่าธาตุลมเองก็น่าจะโฟกัสเรื่องการงานการเงินหรือถ้าคุณเรียนอยู่คุณก็โฟกัสเรื่องการเรียนนะคะเหมือนกับว่าตัวคุณเนี่ย ตัวคุณอะนะมีสิ่งที่คุณให้ความสำคัญแล้วก็สนใจนะคะนอกเหนือจากความรักด้วยนะ มาดูซิว่า แล้วเป็นยังไงบ้างนะคะคนเก่าเข้ามาแน่นอนนะคะอยากกลับมาขอโอกาสจากคุณนะคนคนนี้นะคะ เป็นพ่อไม้แม่ไม้ชาวธาตุดินธาตุลมได้นะคะ กรกฎพิจิกมีนนะคะเอ็มเพรสชาววันศุกร์ ราศีเมษก็ขึ้นมาเนาะก็มองว่าคนคนนี้เหมือน เขาเคยไม่ชัดเจนกับคุณไหมทำร้ายจิตใจคุณไหมนะคะในวันนี้นะคะนึกถึงคุณงามความดีของคุณสิ่งดีๆที่คุณเคยให้เขานะคะเหมือนกับ โอ้โหมาเห็นคุณค่าในตัวคุณอย่างมากมายนะคะถ้าถามว่าเขาจะทำยังไงเขาอยากกลับมาขอโอกาสจากคุณอย่างแน่นอนเพราะว่า เขาไม่มีโอกาสที่จะได้เจอใครแบบนี้อีกแล้วอะในชีวิตนี้จะมีไหมนะคะคนที่แสนดีอย่างคุณน่ะ คุณให้อภัยให้โอกาสช่วยเหลือเขาเสมอนะคะคุณมีจิตใจที่ปรารถนาดีกับเขาเสมอนะคนคนนี้เขาไม่แน่ใจหรอกว่าการกลับมาคุณยังจะให้โอกาสเขาไหมแต่เขาอยากพิสูจน์ตัวเองเขาจะติดต่อคุณมาเขาจะเข้าหาคุณนะคะเพื่อที่จะ เริ่มความสัมพันธ์นี้อีกครั้งหนึ่งนะคะคนคนนี้คุณอาจจะเจอกันผ่านโลกออนไลน์เครื่องมือสื่อสารได้เป็นพฤษภได้นะคะแล้วก็เป็นครูบาอาจารย์เป็นที่ปรึกษาได้นะคะเนี่ยคนที่แบบเงียบนิ่งหายไปจากคุณนะคะนะ เขาจะติดต่อสื่อสารมาหาคุณนะคะในช่วงนี้เขาก็เหมือนกับสืบๆส่องๆคุณอยู่นะคะแล้วก็มองว่าคุณเป็นคนที่ ดูดีมีเสน่ห์แล้วก็เห็นคุณค่าในตัวเองนะคะในช่วงนี้คือเขาก็มองว่าคุณมีค่ามากๆในสายตาเขาเช่นกันนะ ขอดูนะคะว่า เขาจะทำยังไงอะคะจะมาง้อคุณนะคะ เขาจะมาง้อคุณนะคนคนนี้ คนที่ห่างหายกันไปมีประเด็นกันไปเนาะ ในเวลานี้เหมือนกับเขาอยากได้รับโอกาสจากคุณอีกครั้งหนึ่ง เมื่อก่อนเหมือนไม่ใส่ใจคุณไหมนะคะ เฉยๆกับเราไม่ใส่ใจเราสนใจเรื่องงานเรื่องเงินความมั่นคงในชีวิตอะไรอย่างเงี้ยคือเหมือนปล่อยปละละเลยเรานะคะนะ ขอดูไพ่สรุปหน่อยนะคะ สำหรับชาวธาตุลม ไพ่สรุปก็คือคนคนนี้อยากกลับมาลงทุนลงแรงในความรักครั้งนี้นะคะเนี่ยความสัมพันธ์ที่มัน มีประเด็นกันไปมีปัญหากันไปเขายังอยากที่จะแบบยื้อคุณไว้ยังอยากที่จะพยายามต่อนั่นเองนะคะ เขาน่าจะกลับมาโดยที่คุณก็ไม่ได้คาดคิดคาดหวังกับเขาแล้วก็ได้นะคะการกลับมาครั้งนี้ของเขาเหมือนเขาอยากจะมามอบความรักของเขาทั้งหมดให้กับคุณแต่เพียงผู้เดียวอะไรอย่างนั้นด้วยพลังงานของไพ่ The Empress นะคะเนาะคนคนนี้เด็กกว่าคุณได้นะคะธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนชาววันจันทร์นะคะ เนี่ยเขาอยากหยุดหัวใจไว้ที่คุณแล้วอะเหมือนอยากจะหยุดตรงนี้ที่เธออยากจะแต่งงานอยากจะลงหลักปักฐานนะคะพลังงานไพ่ The World นะคะคนไกลชาวต่างชาติได้ นกว่า เขาเป็นรักแท้ของคุณได้นะคะนะ ถ้าคุณยังมีหัวใจที่ตรงกันปรารถนาสิ่งเดียวกันนะคะ เขาอยากแต่งงานกับคุณนะ แล้วก็ เนี่ยอยากให้คุณให้โอกาสเขาอีกสักครั้งหนึ่งในเวลานี้เขารู้แล้วว่าคุณเป็นคนที่ใช่คุณเป็นคนที่ เขาอยากจะใช้ชีวิตอยู่ด้วยนะคะเขาจะตั้งใจให้ดีกว่าเดิมนะถ้าเขากลับมานะคะคนคนนี้เนาะ ขอดูว่าไพ่อยากบอกอยากแนะนำอะไรให้กับธาตุลมบ้างนะคะ ไพ่บอกว่าไม่ว่าจะคุณจะห่างหายกันไปด้วยสถานการณ์เหตุการณ์อะไรก็ตามคนคนนี้กำลังจะ กลับเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะมีความเป็นไปได้นะว่าคุณเป็นเนื้อคู่กันนะคะคุณอาจจะต้องผ่านบททดสอบมีบททดสอบอะไรที่เกิดขึ้นในความสัมพันธ์ของคุณก่อนหน้านี้นะคะ ไพ่บอกอะไรอีก ตอนนี้นะเขาอยากกลับมาทำดีกับคุณเหมือนกับเขาเห็นคุณค่าในตัวคุณมากๆแล้วอะเขาจะ ไม่ยอมที่จะสูญเสียคุณไปนะคะเหมือนกับ อยากจะกลับมาแก้ไขจริงๆนะคะ อยากที่จะกลับมาดูแลเอาใจใส่ อ๋อโทษทีค่ะ เอาใจใส่คุณให้มากขึ้นนะ ก็เป็นไปได้นะว่าเขาอาจจะกลับมาในวันที่เขาไม่สามารถที่จะเอื้อมคุณได้แล้วก็ได้นะคะ เพราะว่าบางคนเนี่ย บางคนก็เลือกที่จะ ใช้ชีวิตอยู่กับตัวเอง เลือกที่จะโสด เลือกที่จะ move on แล้วอะไรอย่างเงี้ย แต่นะคะ ในกรณีที่คุณเป็นเนื้อคู่กันเนี่ย คุณจะยังมีความรู้สึกที่เชื่อมโยงถึงกันนะคะ ไพ่บอกว่า ถ้าคุณเป็นเนื้อคู่กันนะ คุณก็ยังรักเขา คุณก็ยังรอเขาอยู่ จะเป็นพลังงานที่แบบยังรักกันอยู่นะคะ แล้วเขาจะเห็นคุณค่าในความรักครั้งนี้มากๆ เขาจะไม่ทำอะไรที่มันจะเสี่ยงกับการที่จะสูญเสียคุณไปอีกนะคะ นะ ประมาณนี้นะคะ วันนี้นกก็ขอจบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้นะ ขอให้คุณทุกคนนะคะ มีความสุขในความรักค่ะ สวัสดีค่ะ